สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีทัศนะฟุตบอลดีๆครับพบกับผมครับนะครับ ก็ โค้ชปื๊ดชี้เป้าครับวันนี้ผมก็มีทัศนะฟุตบอลดีๆมาฝากกันนะครับ หนึ่งคู่เช่นเดิมนะครับในเรื่องของการใช้เทคนิคการวิเคราะห์ฟุตบอลให้เกิดสกอร์นะครับวันนี้หนึ่งคู่เช่นเดิมก็พาไปดูนู่นเลยครับในรอบตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับส่วนท่านใดครับสนใจท่านมีแนวทางมากกว่านี้ครับพี่ๆเพื่อนครับทางเข้าบ้านหมู่บ้านสีเขียวได้ฟรีครับผมก็มีทางฟุตบอลเต็งครับบอลสูงต่ำเทวดาฟุตบอลตลาดสดแรกได้มาย้ำหลังครับก็ใช้เทคนิคและที่สำคัญผมสอนเทคนิคแนวทางให้ทั้งหมดเลยนะครับเข้าฟรีครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายไม่ต้องสมัครเว็บไซต์โดยการฝากเครดิตร้อยสองร้อยสามร้อยตรงนี้ไม่เกี่ยวกันนะเข้าฟรีนะไม่ต้องฝากเติมเงินครับก่อนเข้ากลุ่มผมแน่นอน ก็เดี๋ยวพบกันครับในนั้นก็ผลงานค่อนข้างดีนะครับผลงานค่อนข้างดีครับในตารางสูงแรกย้ำหลังของทีมงานก็ต้องบอกว่าเทพหิงขิงฮะเราสอนระบบเดินทุนให้ด้วยครับในเรื่องของถ้าเกิดใช้วิธีการเดินทุนของสูงแรกตามตำราไม่มาย้ำหลังนะก็มีให้ทั้งเดินทุนทั้งสอนเทคนิคเยอะแยะมากมายมีครบเต็มระบบบอลไลน์ก็มีด้วยนะครับ ก็พาไปดูในรอบที่หนึ่งสี่สิบห้านาทีครับในฟุตบอลที่หนึ่งสี่สิบห้านาที ก็เป็นฟุตบอลถ้วยครับในศึกจอห์นสโตน เพนโทฟี่ครับในคู่การเล่นเปิดบ้านของแอลลิงตันสเตลลี่ครับพวกเขาเปิดบ้านรับการมาเยือนของสต็อปพอร์ตเคาน์ตี้ครับคู่นี้นะครับถ้าพูดถึงผลงานสิบเกมหลังสุดทางด้านของเจ้าบ้านครับเป็นทีมจากลีกทูครับอันดับที่ยี่สิบสองเลยนะเจ้าบ้านครับแอลลิงตันสเตลลี่เนี่ย ก็สิบเกมหลังสุดทุกรายการออกสูงแรกทั้งสิบเกมนะน่าสนใจมากครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกสูงสองประตูสิบเกมเหมือนกันแล้วก็ออกสูงเต็มครับไปดานสูงเต็มไปถึงเก้าเกมจากสิบเกมครับเอ่อแล้วก็ในเรื่องของแผงเกมรับของพวกเขาไม่ดีครับจากการลงเล่นนะสมแล้วที่อยู่อันดับที่ยี่สิบสองของลีกทูเลยเสียประตูนัดละหนึ่งลูกไปยังต่ำทุกเกมนะแล้วก็จากห้าเกมมาคิดดูแค่ห้าเกมเนี่ยเสียไปถึงสิบสี่ประตูเลยทีเดียวครับในส่วนทางฝั่งของผู้มาเยือนครับผู้มาเยือนเนี่ยเป็นทีมอันดับหนึ่งครับ สต็อปพอร์ตเคาน์ตี้เนี่ยเป็นทีมอันดับหนึ่งจากลีกวันครับสิบเกมหลังสุดนั้นออกสูงแรกไปเจ็ดนะครับออกสูงสองประตูไปหกครั้งและออกสูงสามประตูไม่เยอะครับจากสิบเกมหลังสุดเพียงแค่สามครั้งแค่นั้นเองครับ ทำประตูได้ละหนึ่งลูกนัดละหนึ่งลูกไปต่ำไปเจ็ดเกมจากสิบเกมครับแล้วก็จากห้าเกมล่าสุดก็ยิงได้ทุกเกมนะครับห้าเกมล่าสุดยิงเก้าเสียเจ็ดก็เสียเยอะเหมือนกันนะครับเป็นทีมอันดับหนึ่งจากทางด้านของลีกวันนะครับคู่นี้นะครับหน้าเสือเขามองมานะครับให้ทางด้านของ แน่นอนอยู่แล้วนะครับทีมจากลีกวันสต็อปพอร์ตครับบุกมาดูดีกว่าที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับแล้วมีการปรับจ่ายราคาพูน หนึ่งจุดหกเจ็ด ครับให้สต็อปพอร์ตเขาที่ครับแล้วปรับพูนเสมอจาก สามจุดแปด ไปเป็น สี่จุดศูนย์ ครับพูนเสมอเต็มลาและจ่ายพูนหน้าบอลรองครับจากทางด้านของแอลลิงตันสเตลลี่อยู่ที่ สี่จุดสองศูนย์ ครับก็วิเคราะห์ หนึ่งจุดหกเจ็ด เนี่ยก็เป็นพูนที่บอกว่าจะ อยู่ในเรทใกล้เคียงครับที่บุกมาวันนี้สามารถเอาชนะราคาไปได้ เพราะพูนเสมอเต็มลาก็สัมพันธ์กันครับขยับปรับจ่ายเป็น สี่จุดศูนย์ ครับสนับสนุนการเกิดสกอร์อย่างดีดังนั้นคู่นี้สต็อปพอร์ตมีแล้วหนึ่งประตูเป็นอย่างต่ำครับผู้ของหน้าบอลรองเองครับเจ้าบ้านครับอย่างแอลลิงตันสเตลลี่เนี่ย ประเด็นก็คือมันให้ความสำคัญลดลงครับจากจากเดิมเมื่อวาน สี่จุดศูนย์ ครับที่เป็นรองในราคาครึ่งลูกครับวันนี้ปรับขยับเป็น สี่จุดสองศูนย์ ให้ความสำคัญลดน้อยลงเพราะมีการจ่ายเพิ่มมากขึ้นครับแต่ไอ้ สี่จุดสองศูนย์ เนี่ยมันเป็นราคาที่ไม่ได้ชี้ชัดว่าจะเสียหรือจะพ่ายแพ้ในบ้านคาลังแบบยับยับสองลูกสามลูกแต่อย่างใดก็คือมองว่าเจ้าบ้านวันนี้ก็เปิดบ้านสู้นั่นแหละแต่ผมมองดูแล้วครับว่าวันนี้ครับโอกาสการเกิดสกอร์ทั้งสองฝั่งมีแน่นอนนะครับเพราะสกอร์สูงเต็มเวลาเนี่ยนะครับเพดานสูงเต็มเวลาจากเมื่อวาน สองจุดเจ็ดห้า จ่ายน้ำสิบเก้า สองฝั่งปัจจุบันขยับไปที่สามลูกเลยครับเป็นการกันการมีสองประตูในเกมนี้ดังนั้นประเด็นแรกครับพี่ๆเพื่อนๆโค้ชปื้ดให้มองไปได้เลยครับในเทคนิคนะครับไปสกอร์สูงแรกไม่มาย้ำหลังครับครึ่งแรกสี่สิบครึ่งหลังหกสิบครึ่งแรกมาก็ไม่ต้องไปย้ำหลังและอีกหน้าบอลครับถ้าเกิดอยากจะตามไปครับยังเชื่อมั่นครับ เพราะว่าทางด้านของแฮร์ริงตัน เกมรับรั่วเหลือเกินครับเสียประตูหนักมากนะครับจากห้าเกมเนี่ยฟอร์มแผ่วลงไปเยอะทางด้านของหลังบ้านครับผู้มาเยือนในวันนี้ฝั่งที่ดูดีกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า อย่างสต็อปบอร์ดเคาน์ตี้เนี่ย กำลังอยู่ในฟอร์มที่มั่นใจครับอยู่อันดับหนึ่งของลีกวันด้วยวันนี้บุกมาอาจจะเฉือนไม่ได้ถ้าเป็นหน้าบอลครับถ้าตบท้ายไปด้วยให้เชียร์ไปทางฝั่งของหลังบ้านครับสต็อปบอร์ดเคาน์ตี้ครับพี่บีเป็นเพื่อนนะครับก็ประมาณนี้ครับถ้าหน้าบอลนะครับเชียร์ไปสต็อปบอร์ดเคาน์ตี้ส่วนสูงแรกย้ำหลังไปได้เลยครับคู่นี้ในรอบที่หนึ่ง สี่สิบห้าก่อนจากการวันนี้ครับท่านใดครับที่อยากจะได้แนวทางมากกว่านี้ ก็สามารถมารับได้ในบ้านสีเขียวครับผมมีทั้งบอลเต็งครับบอลสูงต่ำในเวลานะครับฟุตบอลตลาดสดสูงแรกย้ำหลังครับและสอนเทคนิคให้ด้วยขอให้ท่านโชคดีครับมีความสุขเฮงปังทุกค่ำคืนครับสำหรับวันนี้ผมโค้ชปื๊ดสวัสดีครับ